หลายคนมีความฝันแต่ไม่ลงมือทำสักที หลายคนมีเป้าหมายแต่ไม่เคยสำเร็จสักที เพราะมัวแต่ไม่กล้า มัวแต่รอพร้อม มัวแต่อะไรอยู่ก็ไม่รู้ ไลฟ์เนี้ยแหละจะมาปลดล็อกพวกเรา อย่าจำยอม โทษชะตาและฟ้าฝน บางคนยอมแพ้ พ่ายแพ้ให้กับโชคชะตาตัวเอง ฉันมันไม่เก่งพอ ฉันมันทุนน้อย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ใครที่เป็นนักกล่าวโทษ ใครที่เป็นนักที่แบบว่ามองเห็นทุกอย่างเป็นอุปสรรคในชีวิตหมดเลยอ่ะ คุณต้องกลับมาเทรนสายตาตัวเอง ให้มองเห็นความเป็นไปได้ ให้กับตัวคุณเองอยู่เสมอนะคะ สายตาของฉันมองเห็นแต่โอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ๆอยู่เสมอ คุณต้องจำประโยคแบบนี้ให้ได้ มันคือประโยคที่จะเทรนจิตใต้สำนึกของคุณว่า สายตาของคุณจะมองเห็นแต่โอกาสเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่อย่างนั้นชีวิตของคุณเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความท้าทาย คนที่ไม่เทรนตัวเอง คนที่ไม่ฝึกจิตตัวเอง คนที่ไม่เทรนตาตัวเองให้มองเห็นแต่โอกาส คุณจะโทษแต่โชคชะตาฟ้าฝน คุณจะโทษนั่น คุณจะมองเห็นอันนั้นเป็นปัญหา มองเห็นอันนั้นเป็นอุปสรรคขวางทางชีวิต มองเห็นอันนั้นก็ไม่ดี เห็นอันนั้นก็ไม่โอเค เข้าใจป่ะ แล้วมันทำให้คุณไม่ไปไหนสักที เพราะสายตาของคุณเห็นแต่ความเป็นไปไม่ได้ในชีวิต เราได้รับสายตาคู่นี้มา ไม่ได้ได้รับมาเพื่อมองเห็นอุปสรรคนะคะ แต่คุณน่ะโชคดีแค่ไหน ที่วันเนี้ยคุณยังมีสายตาคู่เนี้ยที่ยังได้รับแสงสว่างที่ยังมองเห็นหน้าครูเนย ที่ยังได้เห็นสิ่งดีๆงามบนโลกใบเนี้ย เพราะฉะนั้นจงขอบคุณที่คุณได้มีสายตาคู่นี้ และจงรู้ไว้ว่าฟังก์ชันหน้าที่ของสายตาของฉัน คือการมองเห็นแต่โอกาส และเห็นแต่ความเป็นไปได้ ให้กับชีวิตตัวเราเองเสมอค่ะ เทรนตาตัวเองจนเป็นนิสัย เวลาเจอเหตุการณ์อะไร คุณจะไม่ท้อแท้ง่าย ครูบอกเลยว่าแค่การ affirmation หรือการพูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกวัน ด้วยประโยคที่ครูใส่ให้กับพวกคุณในวันนี้ว่า สายตาของฉันมองเห็นแต่ความเป็นไปได้ และเห็นแต่โอกาสดีๆเสมอ แบบเนี้ยมันทำให้เวลาคุณเจออะไรก็แล้วแต่ คุณจะรู้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันตอนเนี้ย มันเกิดขึ้นเพื่อพาฉันไปสู่ในจุดที่ดีที่สุดเสมอ โลกภายนอก มันจะมีทั้งคนที่บวกและลบ จะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องไม่ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเทรนตาตัวเองอย่างที่ครูบอกพวกเราทุกคนในวันนี้ว่าสายตาของฉันมองเห็นแต่โอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ๆอยู่เสมอ มันทำให้คุณเลือกที่จะมองเห็นแต่สิ่งดีๆในชีวิต พอคุณมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบคุณจะอารมณ์ดี คุณจะมีความสุข คุณจะมี energy ในการขับเคลื่อนความฝัน นั่นจึงเป็น behind the scene key success ของครูเนยว่าทำไมครูเนยเป็นคนที่ positive energy มี high energy คนที่พิมพ์มาบอกครูเนยว่าครูเนยขอให้พวกเราตั้งฉายาให้ครูหน่อยค่ะ ว่าพวกเราเห็นครูเนยแล้วคิดถึงอะไร อะไรคือสิ่งที่คุณนึกถึงเวลานึกถึงครูเนย Passion to Win หลายคนพิมพ์มาว่าเป็นคนที่พลังงานสูง เป็นคนที่ High Energy เป็นคนที่แบบเอ่อเป็นคนที่ชีวิตดีขึ้นรอบด้านจากการจดบันทึก เป็นคนที่เขียน affirmation เจ้าแม่ affirmation เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์แห่งวงการการจดบันทึก ก็เพราะว่าเนี่ยแหละคือตัวตนของครู นี่คือเนื้อแท้ของครู ครูเลยอินกับสิ่งที่ครูพูดแล้วก็ถ่ายทอดมาได้อย่างแบบสมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะคะ นี่คือตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นอะไรคือตัวตนที่แท้จริงของคุณจงเอาออกมา ไม่มีใครเป็นคุณได้ดีเท่าคุณเป็นน่ะ จงรู้ว่าตัวคุณมีเอกลักษณ์มีจุดเด่นและจุดที่มันแตกต่างจากตลาด